พ่อผมนะพ่อ ภูมิศักดิ์นะครับ คือว่า ไอ้ที่ลูกคุณลูกจะกินอยู่วันนี้น่ะ มันเป็นหนอนที่มันอยู่ต้น ไอ้ ต้นอะไรนะภูมิ ต้นกระท้อน
ต้นตอง
ต้นกระท้อนต้นกระท้อน ภาษาไทยต้นกระท้อนภาษาลาว
ร้อนนะต้นกระท้อน
ต้นบกต้อง
ต้อง
แรกๆมันก็เป็นหนอนนะฮะ ตัวขาวๆคนเยอะๆขาวๆเหมือนทาแป้งอะ ตอนนี้มันเป็นดักแด้มาแล้ว ภูมิศักดิ์กำลังอยากทดสอบว่า รสชาติมันจะเป็นยังไง ภูมิศักดิ์ลองชิมดูสิครับ
คือตรงๆกับบ่กล้ากินนะแต่ว่าวันนี้ครับเราจะมา ลองชิมรสชาติมันดูอะ คือจริงๆแล้วผมไม่ค่อยอยากกินเลยฮะแต่ว่า สงสารมันครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาลองชิมสักคำสองคำครับไม่คำเดียวพอเลยคำเดียวพอเลย
อ๋อถอยไปหน่อยนึงถอยไปหน่อยนึงเออจะได้เห็นเออไฟจะได้ส่อง
ดูว่าตัวเบลอเลยอะดูเบลอเลยอะ
เทียบกับนิ้วหน่อยเทียบกับนิ้วดูหน่อย
โอ้โห นิ้วโป้มืออะ
โอ้โหขนาดนี้
เอาเด้อ
โอเคครับ
เลือกกัน เอาตัวนี้
เอาตัวแข็งๆนะ
มา
แข็งๆ
หนึ่งสอง
มันจะได้ มัน รสชาติ มัน
กินคำเดียวเลยอยากว่างเลย
<laughs> แสดงว่า
อืม
มันอาจจะ ไม่พร้อมที่จะกินก็ได้มั้ง
ครับ
เนื้อมันอาจจะไม่พร้อมที่เราจะให้เรากินมั้งผู้เมื่อย
ครับ
ต้องให้มันแบบรสชาติมันเนื้อแน่นกว่านี้มั้งเพราะมันแบบ
รสชาติมันดี แต่ ผมไม่กล้ากินครับ
โอเคคัดนะคัดยัง
ครับ